สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊จะมารีวิวรถนอกสถานที่ค่ะ วันนี้บอกได้เลยว่าคันนี้หล่อมากๆเลยค่ะนะคะ เป็น Wildtrak สี่คูณสี่ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แล้วบอกได้เลยว่าแต่งจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เป็นชุดเกาะเหล็กรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาพี่ๆมาดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้า Raptor นะคะ แล้วก็จะเป็นสกู๊ปฟิตรูปม้าค่ะ และก็รวมไปถึงนะคะสำหรับกันชนเหล็กนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ King Series จากแบรนด์ของ Hummer นั่นเองค่ะ และไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ ลองก้มต่ำลงมาค่ะมาค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ใส่เป็นในส่วนของกันแข็งสีแดงๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนี่ค่ะนะคะ เรียกได้เลยว่าคันนี้นะคะเท่สุดๆเลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะดูในส่วนของล้อแม็กยางช่วงล่างของเขาสิคะโอ้โหเป็นไงคะ เป็นแนวออฟโรดแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยแม็กขอบยี่สิบออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ค่ะ รวมไปถึงนะคะในส่วนของนี่เลยแม็กยางนะคะยางเป็นยางของ Cosmic แบบ เอ็ม ที นั่นเองค่ะ ยกสองนิ้วโดยใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้ค แล้วก็ใส่ปีกนกปรับองศาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของซุ้มล้อหกนิ้วหมุดเงินอ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เกาะเหล็กรอบคันค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของบันไดข้าง Hummer นะคะ roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรง A ค่ะนะคะ ก็เท่ๆไปเลยค่ะ Hummer เช่นเดียวกันนี่นะคะยังไม่หมดค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยด้านหลังเด้อค่ะ เท่กันแบบสุดๆกันไปเลยค่ะครอบฝาด้านท้ายเว้นโลโก้อะคริลิก Ranger แล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับนี่เลยค่ะกันชนด้านหลังค่ะ หัวบอลลากจูงค่ะ พี่เขาบอกว่านะคะ มีในส่วนของเรือนะคะ ลากเรือด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เรียกได้ว่านะคะคันนี้คือออปชั่นจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เมื่อพูดถึงนะคะในส่วนของพละกำลังแรงม้านะคะเขาก็เต็มเปี่ยมเลยค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ มาเดี๋ยวเจ๊พาไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันค่ะ อ่ามาดูกันนะคะ แล้วก็มาดูเลย เบาะต่างๆนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะ สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางกันด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยดูนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอด้านนี้นะคะ จะควบคุมในส่วนของจอหน้าจอด้านนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะจอคุมจอในส่วนของตรงกลางตรงนี้ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ สมรรถนะการขับขี่นะคะนี่เลยค่ะ ปรับเป็นในส่วนของขับ สี่ ได้ขับ สอง ได้ four low four high ลงเขานะคะ ขึ้นเขาขับ สี่ อัตโนมัตินั่นเองค่ะ เรียกได้เลยนะคะว่าคันนี้ฟังก์ชันออปชันจัดเต็มเลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากออกรถค่ะ สามารถทักแชทเจ็ตมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานั่นเองค่ะนะคะ ก็ inbox เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมในส่วนของรีวิววันนี้นะคะเจ๊ขอตัวลาทุกคนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ